สวัสดีครับผมสิงห์เฒ่า สิงห์เฒ่าจะมาแนะนำเทคนิคการเล่นวาวครับนี่จะได้เห็นภาพน้ำหนักการลงวาวมันจะมีจังหวะ จังหวะตกที่เราเล่นจังหวะตกกันอยู่ก็คือลงไปนี่เป็นความถี่สูงเสียงมันจะสูง แล้วก็ขึ้นมาจะเป็นต่ำ หนึ่งสองสามสี่มีจังหวะตกนะ เวลาเราเล่นบอร์ด ลงขึ้นลงขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่มีวาวเนี่ยไม่มี ก็ติดธรรมดาใช่ไหมลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง พอใส่วาวน้ำหนักวาวเข้าไป สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ เป็นลักษณะนี้ครับ มันจะแบ่ง มันก็ลงแป๊บแป๊บแป๊บไม่จังหวะตก เวลาสั่นสาย ช่วงที่เราสั่นสายมันจะเป็น เรียกว่าเน้นเน้นเน้นเสียงใช่ไหมครับ รีสาย นี่ไหม เท้าเราค่อยๆดันลงไป แล้วก็ขึ้น อ่า อ่ามันมันเป็นจังหวะตัวเน้นพอเน้นก็ค่อยๆเหยียบลงไป พอเน้นลงไปกดไปปุ๊บแล้วก็รีบคลายขึ้นมาพร้อมที่จะลงเป็นขนาดนี้ ช่วงที่ดันหนึ่งเสียง มือซ้ายเราก็ต้องดันนะยืดยืดสายด้วยนะแล้วนี่ค่อยๆลงไปเหยียบเบากดลงไป เริ่มต้นเพื่อนๆลองฝึกลูกทิวก่อนทิวอย่างที่ผมเล่นไปอย่างเงี้ย ฝึก control วาวก่อนเป็นไง ให้มันสม่ำเสมอ อ่าพอคล่องปุ๊บเราถึงค่อยใส่ตัวโน้ตไป เริ่มเป็น E minor เพื่อนก็ดูน้ำหนักการลงเท้าที่เราจังหวะตกลงเนี่ย ดูเปรียบเทียบกับฟังกับเสียง บางคนฝึกใหม่ๆก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ค่อยรู้จังหวะตกเนี่ย แต่ขัดๆกันเพราะว่ามือซ้ายข้างบนเราต้องเล่นด้วย และเท้าต้องมา control แยกประสาทนิดนึง พอเข้าใจทักษะ ในการลงเล่นน้ำหนักของตรงนี้ ก็จะสนุกกับมันครับ เห็นตรงนี้ปุ๊บจะเป็นช่วงเน้นเพื่อค่อยๆช้าๆอ่า ช่วงเร็วๆอาจจะค้างก็ได้ ลักษณะประมาณนี้ มันอย่างยกตัวอย่างเอ่อ เพลงอะไรดีล่ะ อ่าเป็นเพลงที่เล่นวาวก็ เพลงนี้กัน เบา อ่าเป็นลักษณะนี้ก็จะมีการเลี้ยงเสียงนิดนึง อย่างที่ผมเคยบอกไปค่อยๆเลี้ยงค่อยๆดันลงไปแล้วก็รีบขึ้นมาดันลงไป ว้าวว้าว คลายลงมา มันเป็นจังหวะตกมันพอดีไหมเนี่ย อ่าเอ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 า เอาเอา มันจะกลับมาลงตรงนี้พอดีเลยไหมเท้าขวาลง มันมีเพลงฝรั่งอยู่อีกเพลงหนึ่งครับ เพลงของ Dire Straits มากดใช้วาล์วแล้วก็ใช้ความถี่ต่ำใช้ตัวต่ำนี่เป็นเสียงอู้ๆอย่างเงี้ย เพลง Money for Nothing คือคือใช้วาล์วหลอกเฉยๆจะเป็นอย่างเงี้ย เพื่อนเนี่ยตอนแรกปกติจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม พอใส่วาล์วไปแล้ว กดไปวาล์วปุ๊บก็เล่น ประมาณเนี้ย คล้ายใช้ใช้วาล์วช่วยแต่ว่าไม่ได้กดเป็นเสียงสูง เอาเป็นเสียงอู้แทนเฉย อ่าโอเคครับจบทริค สำหรับการเล่นวาล์วนะครับลองไปฝึกดูครับใครมีวาล์วก็วาล์วยี่ห้ออะไรก็ได้ Crybaby จะเป็นวอล์กที่ผมใช้อยู่นี่ก็ได้ หรือจะเป็นวาล์วของที่เป็นวาล์วสำเร็จมาจากพวก multi effect ก็ได้ก็ใช้ได้กันครับ แต่พวกวาล์วที่มาจาก multi effect sound ธรรมชาติ มันมันจะไม่ค่อย สู้พวกเอที่เป็นวาล์วแบบนี้ไม่ได้วาล์วไป pure อย่างเงี้ยพวก Crybaby หรือวอล์กไม่ได้ นะครับ เหมือนกับว่าบางคนนักดนตรีทั่วไปที่เขาชอบเล่นวาล์วติดเท้าของเขาอย่างเงี้ย sound ที่ได้มันจะอิ่มกว่าแล้วก็ความลงความถี่เสียงสูงกับเสียงต่ำมันได้ในเนื้อเสียงมันได้มากกว่าพวก multi นะครับนี่ก็แล้วแต่ครับผมว่าเดี๋ยวนี้พวก multi ก็พัฒนาขึ้นเยอะก็ ก็น่าจะทำ sound เสียงวาล์วได้ใกล้เคียง กับตัว ต้นแบบอย่างพวกตัวบอกอย่างพวกนี้ครับโอเคนะครับสำหรับทิปดีๆครับจากสิงห์เฒ่าโอเคครับสวัสดีครับ